พิธีเผาธูปบนภูเขา มีวัตถุประสงค์คล้ายกับการบูชาด้วยควันไม้สน คือเพื่อชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ และขจัดปัดเป่าความมืดมนออกไปจากชีวิต ร่องรอยของลัทธิบอน ศาสนาดั้งเดิมของภูฏาน ยังคงปรากฏให้เห็นชัดเจนในพิธีกรรมนี้ เพียงแต่เปลี่ยนจากการเซ่นสังเวยภูตผีด้วยความเกรงกลัว มาเป็นการอุทิศให้สรรพสัตว์ด้วยใจกรุณา ควันธูปลอยขึ้นฟ้านำพาอาหารและสิ่งของต่างๆไปยังโลกที่มองไม่เห็น และเมื่อควันลอยไปถึงเทวภูมิ ทั้งโลกก็จะได้รับการอวยพร
Think of a dog. Can dog talk? No. Can the dog ask for food? No. You see? So that is why you offer food to the dogs, to the cow, to animals, you know, you give. Because if the dog comes to your door, as I said, you know, you will just kick him out or you'll beat him and chase him out, you know. So that is why, see, animal realms, how much they suffer. They don't get food, they cannot ask for food, they are hungry, but they cannot ask, you know. This is because of all your karmic deeds that in the past you have not done a good job. You have not done something good, you know. So that is why you are born in the animal realm, you know. For example, horse, they carry loads. They carry. They cannot say, "Oh, the load is too much, please minus." They cannot say, no. The man will put so many loads and loads that carry, sweat, struggle, no? Same like that. So we pray for all this, you know.
สรรพสิ่งล้วนพันเกี่ยว ไม่ว่าคน สัตว์ ผี เทพ หรือแม้กระทั่งต้นไม้ ไม่มีสิ่งใดเป็นสุขได้ด้วยตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ นำมาสู่หลักคิดของการพึ่งพาอาศัยกัน และไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น แม้จะเป็นเพียงแมลงตัวเล็กๆก็ตาม ฤดูเก็บเกี่ยวมาถึงแล้ว ในบางพื้นที่ที่อากาศเริ่มอบอุ่น ชาวนาเริ่มลงมือเกี่ยวข้าว การปลูกข้าวของคนภูฏานมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง หากลองหลับตาฟังเสียงดีๆ ทุ่งนาอันเงียบสงบแห่งนี้มีความคึกคักของชีวิตแอบซ่อนอยู่
ལས་སབ་ནེ་བ་ཏེ་ང་བཅས།
ཏེ་ས་མི་མ་པ་ཏེ་ཏེ་ར་འདུག་ཏོ། རང་སོ་ར་སེ་གོ་ནོ་མི།
ང་བཅས་ཏེ་
ཨ་ནི་ཚུ་གིས་ཏེ་ཉ་ད་ཨ་ནི་ཚུ་བཟུང་སོང་མས་ལགས། ང་བཅས་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་འབད་ནི་མེད། ཨིན་མས། ཁོང་མ་ལ་ཕ་ནི། སེམས་ཅན་མ་ཤི་བར་ཁ་ཚུ་ཟ་དོ་མས་ཏེ་ཅི་འབད་ནི་མས་ཏེ།
ད་ཇ་འབད་རུང་ཇ་ཤི་སོང་པ་ཅིན་ང་བཅས་ཚོདམ་ཟ་འོང་། མ་ཤི་བ་ཅིན་དེ་སྦེ་ར་བཞག། ནོར་འབད་རུང་ཤི་བ་ཅིན་ཟ་འོང་། ནི་མི་ཟ། ཏེ་ཕགཔ་དང་ཨ་ནི་ཚུ་འདི་ལག་ལེན་ར་འཐབ་ནི་མེད། ལས་ས་སྦེ་ཏེ་མེན་ར། གནམ་མེད་ས་མེད་སྡིག་པ་གི་ལཱ་འབད་ཅི་མིན་ནུག་ད། མ་ཤི་ས་གཡུས་ཁར་འགྱོ་ད་རང་གི་ཕན།
ད་ལཱ་འབད་ལྟོ་མ་ཟ་བར་ཏེ་ད་ཟ་ར་ཟ་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་དེ་
ཨ་ནི་སྦེ་ལཱ་འབདཝ་ད་འབུཔ་སིབ་མས་ཏེ་ད་
རུང་། ཏེ་ཟེར་ནི་འདི་འབུཔ་སིབ་མས། ལྟོ་སི་གི་འབུཔ་ག་གིས་བཀལ་མ་བཏུབ་ཨ་ནི་འབདཝ་མས། ཏེ་དེ་མ་འབད་བ་ཏེ་ཕོ་ལྟོ་སྐྱེ་མི་ཆགས་པས་ཏེ་ལགས། ཏེ་འབད་ར་འབད་དགོ་པས། ཏེ་ལཱ་ཁག་སྦེ་ཧིང་གི་ནང་གོ་མ་བརྗེད་དེ་ཟེར་ནི་མེད་ལགས།
พื้นที่เกษตรทั่วประเทศภูฏานไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงและสารเคมี เพราะไม่ว่าจะแมลงหรือปศุสัตว์ ชาวนาภูฏานให้คุณค่าชีวิตพวกมันเท่าเทียมกันกับชีวิตมนุษย์
ང་བཅས་ཆོས་ཞུ་བར་འགྱོ་ཇ་དྲང་པར་འགྱོ་འབདཝ་ད་རུང་བླམ་འདི་ཚུ་གིས་ཆོས་བཤད་དེ་རྩ་ལས་གནངམ་མས། སྡིག་པ་གི་ལཱ་མ་པ་ལས་འབད་མི་བཏུབ་ཟེར།
གཅིག་གཅིག་ལུ་མནོ་བསམ་སོབ་བཏང་མི་བཏུབ་ཟེར།
དེ་ལས་རོགས་ཀྱིས་རང་ལུ་སོབ་འབད་བ་ཅིན་རང་གིས་ཕར་ལེགས་ཤོམ་འབད་དགོ་ཟེར།
หลักธรรมของพุทธวัชรยานที่ถ่ายทอดผ่านการเดินทางของทาชิโกมัง ยังคงสอดแทรกอยู่ในทุกจังหวะชีวิตของคนภูฏาน ประวัติศาสตร์ที่กำลังเลือนลางจะได้กลับมาเผยโฉมขึ้นอีกครั้งในงานเทศกาลระบำหน้ากากที่กำลังจะมาถึง วันที่ 10 เดือน 8 ตามปฏิทินจันทรคติ ถือเป็นวันมหามงคลที่คุรุรินโปเชจะเสด็จกลับมาเยือนโลกมนุษย์อีกครั้ง เป็นโอกาสดีที่ชาวบ้านจะได้ทำบุญใหญ่ประจำปีร่วมกันที่วัดเล็กๆ ของหมู่บ้าน ลามะถูกเชิญมาจากวัดเพื่อสวดทำพิธีให้ในวันสำคัญนี้โดยเฉพาะ ตำแหน่งที่นั่งข้างลามะเป็นของใครไปไม่ได้ นอกจากลัมมานิป แม้จะไม่ใช่พระ แต่สถานะก็ถือว่าสูงกว่าพระชั้นผู้น้อยทั่วไป เมื่อบวกกับบารมีและความอาวุโส ก็ยิ่งทำให้ลัมมานิปคุนซังได้รับความเคารพนับถืออย่างมาก ในขณะที่เสียงสวดดำเนินไป บรรยากาศในห้องครัวของวัดก็คึกคักไม่แพ้กัน ชาวบ้านผลัดกันเสิร์ฟอาหารคาวหวานไม่อั้นตลอดทั้งวัน เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครต้องทนทุกข์จากความหิวในวันมงคลเช่นนี้ เมื่อการสวดสิ้นสุดลง ชาวบ้านทั้งหมดมารวมตัวกันที่ห้องพระเพื่อร่วมรับพร กุศลที่คาดหวังจากการทำบุญใหญ่ร่วมกันในครั้งนี้ คงไม่เกินไปกว่าการขอให้พืชพันธุ์ธัญญาหารงอกงามสมบูรณ์ และนำความสุขมาสู่ทุกคนในชุมชน ผ้าไหมคล้องคอสีขาวเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าภาพจัดงาน ภารกิจสำคัญของปีนี้ได้เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้ว เจ้าภาพเข้ารับการอวยพรจากลามะ และส่งต่อผ้าไหมคล้องคอให้กับผู้ที่จะมารับไม้ต่อในการเป็นเจ้าภาพจัดงานในปีถัดไป เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าภาพคนใหม่ เป็นธรรมเนียมที่ทุกคนจะสละเงินคนละเล็กละน้อย สมทบเข้ากองกลางที่ใช้ในการจัดงานในแต่ละปี ผู้นำชุมชนจะกล่าวสาธยายความดีความชอบของผู้บริจาค และพรรณนาว่าเขาผู้นั้นมีความปรารถนาดีต่อเจ้าภาพคนใหม่เพียงไหน งานคนกันเองแบบนี้ก็คงอดไม่ได้ที่จะใส่อารมณ์ขันลงไปสักเล็กน้อย